เมื่อไหร่จะปิดเทอม โห ไอสัตว์เพิ่งจะเปิด เปิดเทอมวันแรกดีเลยค่ะ ครูที่เข้ามาใหม่ดีเลยค่ะ น้อง เขาให้ไปเรียน ไม่ได้ไปหาผัว ดีมาก หมายถึงผู้ชายค่ะ ดี โห ไอสัตว์แต่ละคน ได้เจอเด็กใหม่ เขาหล่อมาก คงจะถึงฤดูผสมพันธุ์ของมึงแล้วล่ะ การบ้านเยอะมาก เหมือนครูไม่อยากให้ว่าง ฮะ มึงไปวันแรกมึงได้การบ้านแล้วเหรอ ไอ้สัตว์มึงถอดรองเท้าเฟี้ยงหน้ากูเลย หยอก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  ไม่อยากไปทำจริงด้วย ให้ไปเรียนไม่ได้ให้ไปถอดหญ้า ถอนไอ้สัตว์ถอนหญ้าไม่ใช่ถอดหญ้า แค่นี้มึงยังพิมพ์ผิดเลยเนี่ย มึงควรเรียน มึงอะควรเรียนอย่างมาก กินหญ้าเยอะๆนะ มึงอะจะได้ฉลาด กินหญ้าเยอะๆ เฮ้ย แต่ไอ้ตู่ก็กินหญ้านี่หว่า ไม่เห็นมันฉลาดเลย ไม่ได้เรียนเลย ใครเขาเรียนวันเปิดเทอมกัน โอ้ กูนี่ไง ไปหาสาวเข้าใหม่ครับ ไอดอล เตาะรุ่นน้องสำเร็จ มึงปล่อยน้องเขาไปมีอนาคตที่ดีเหอะ ผู้ชายกวาดห้อง ผู้หญิงยกโต๊ะ อันนี้จริง <laughs> ได้ไปแบกปูนเฉย อันนี้มึงไปเรียนหรือว่ามึงไปทำงานก่อสร้างเนี่ยไอ้สัส